หลาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมากินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าว
คลิปในรอบปี
ใคร
พี่แบงค์
เขาลงตลอด
บ่เคยเบิ่ง
มื้อนี้ได้หยังมากินครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับผม
ตานแม่
วันนี้ได้ขนมจีนบ้านแม่อะไรครับ
แม่หน่อย
แม่น้อยนะครับ อยู่ที่ อ่า บ้านอะไรนะนี่
น้องแสน
บ้านน้องแสน
บ่ตอนแรกอ่านว่าบ้านหยังเกาะ ที่เราตอน
บ้านน้องแสง
ตอนจอดรถ ตอนจอดรถน่ะแหม
บ้านน้อง โคกสะอาด บ้านสะอาด
ที่แบบว่า อั่น คือบ่เขียนว่าบ้านอันนี้นะ
ในป่ายมาถึงสั่นจ้ะบ่ลูก
แม่นครับ
บ้านสะอาด
ในป้ายมันพาผมไปพู้นเดะแม่ ไปในตัวอำเภอ บ้านหนองแสนบ่แบม เราไปหว่างวันนี้
บ้านน้องแสง
เออ หนองแสง พากันนอน แล้วมันห่างจากหม้องนอนประมาณโลกว่ากว่า
อืม
พากันเว้ากัน โอ๊ย ตื่นอันนี้ก็ได้ดอก
ชิวมากเลยดิ
บัดนี้ไอ้บอมปักไปใหม่ยี่สิบกว่าโล มีบัดนี้
ขออนุญาตหัว
ขอลองลอง
ใกล้ทำงานหมู่บ้านวันนี้
แม่น ส่ำกันกับมื้อวานมานี่เลย
กระสร้างค่ะ
แต่ในหมุดมันไม่ขึ้นจริงๆนะแม่ หาในหมุดน่ะ
แม่เอาลงไว้ให้ผมมันเลยไว้ใส่
เขาบอกว่าให้แจ้งให้ละเอียด
ไว้ให้เปลี่ยน
ก็ส่ำ เรามาไวอยู่แล้ว
แต่มาไวมากแต่คุณแบ่งอะไรมาคือหาแนวกินแต่ได้ยังบอกกับบอ
อันนี้ก็ ของมาคือกันนะครับผม แกงหยวก
ขี่รถออม
ใส่ไก่
อำเภออยู่บ่ได้แนวกิน
แกงหยวกครับ แต่แบงค์ชอบใส่หมูนะแม่
แม่นบ่
เพราะว่าไก่คร้านแหน ไก่ก็มักอยู่ครับ แต่ว่าคร้านแหน
บ้านหนูแกงใส่ปลาปิ้ง
แซ่บลูก แซ่บดิแซ่บ อันนี้บ่
แม่นค่ะใส่กบด้วยนี่ ไก่ค่ะนี่นี่มากบ
โอ้ย
เอ้า
ไก่กบมันจะใส่ลูก
ป๊าด แบงค์ร้อยแทบช็อกเมื่อกี้นี้
อืม
สตันไปเงียบไปพักหนึ่งเลยนะ
กลางกบมา
ที่ขอบคุณอยู่บอก
จนมือสั่น
อืม อันนี้แซ่บผมลองกินเบิ่งเขาก็แซ่บ
อันนี้แซ่บอีหลีครับ
ขอบคุณแซ่บดิ
อืม
ข้าวปุ้นจักแซ่บบ่แซ่บแต่ว่าบ่ได้กิน
ขอบคุณก็แซ่บลูก
ไม่ต้องกินดอกมะขอนนี่ไม่เก็ต
ให้กินแบบใด
ปลาคอบ่มีเกล็ด
เขาเอิ้นปลาค่อหวาน ปลาค่อปลาค่อหัวเหลื่อม
ข้าว ข้าว
นี่
กระจางอีหยังกระต่ายบักเขือสารนี่นี่เหมือนมึง
นี่ปลาค่อนอก ปลาค่อเมืองนอก แม่นบ่ บ่แม่นเอาปลานิลแดงมา ขายเรา
<laughs> ป่านนั้นยังเป็นสงสัยอยู่
ปลาทับทิม แม่ปลาทับทิม เอามาส่ง
วันนี้ได้กินนะครับผม หน้างานมีขายนะครับผม ผู้ใดมาหากะ
ของหลายบอยู่หนังอ่ะ
หลายแต่ลูกชิ้น บ่มีหยังเลย มีแต่ลูกชิ้น ลูกชิ้น ลูกชิ้น และก็ลูกชิ้นนะครับผม
แม่คุณนางกัน
นั่งที่ไหนนั่งไหน
งานหมอลำจะคู่กับลูกชิ้นนะครับ
กินกับปลาหมึกย่างน้องทรงแกงอีหลอกมาให้เบิ่งบางทางมึงนุกก็เลยว่าเจ้ากินลูกชิ้นไปมันน่ะ
อืม เอาอ่ะ
แม่พักก็มีดิ
ป๊าดกินผัก
นี่
มื้อนี้กินผัก
อยากกินผักอารมณ์อยากกินผัก
มื้อนี้ มื้อนี้ลูกสาวใหญ่คือกินผักครับ ปกตินี่เห็นผักนี่ส่ำ
แม่มันหายากเด้อค่ะน้ำน้ำพริกอันนี้
หนีปืน
ตามเซเว่นก็บ่มี
ไอ้แค่เลย
แซลมอนเหรอ
กุ้งสวรรค์
อ๋อ นึกว่ามันเป็นแซลมอน
มีอีกบ่
ยังกระปุ่นนั่น แล้วมันยังกระปุ่นสิ
เดี๋ยวไปจะกินมื้อแลง
มีอันหนึ่ง
อืม
หามาสามเซเว่นแล้วบ่ทันได้พออยู่
ออนซอน อืม ออนซอนนางเอกอ้าปากกินข้าว
เขาเป็นคนธรรมชาติ
น่ารัก
เขาเป็นคนธรรมศาสตร์ มันบ่แอบบ่หยังสิบอก
แม่น
อืม คว่ำอีกแล้ว
น้ำน้ำน้ำเขาบ่ทายเก็บกับบ่อาปากนะพอทายเก็บปั๊บอาปากปั๊บอายผ้าหันกล้องนี่บ่ทำเป็นหยังจังอาปาก
ไปสิคือเจ้า
มันบ่ทายเก็บกับบ่อา
ฮะ
แม่เห็นหนองน้ำเพื่อนบ่
อืม น้องลำเพลินคือหาวคักหาวแน่แท้
อืมแม่เพิ่นทายลง หาแบบง่วงแห้งสุดชีวิตเลยล่ะ
สอนเลาก็ทายทันเนาะ
อืม
มันยาวเดินเติบอยู่
อืม
อาจสิหาหลายเทื่อล่ะคือ เพราะว่านี่บ่เคยหาเทื่อเดียวจักเทื่อ
มึงหันผู้ใหญ่ใจเลย
นี่พ่อนอนจะคนพ่อนอนจะคนนี่สามหนูพ่อนอนเลย
เป็นหยังคือบ่นอนแม่
จักเดียวก็
มันบุ้ยหมองนอนโซล่าคนก็หลายมาได้นอนซุ่มนี่ก็สองตัว
มืออ่อนแห้งสลาคนก็เต็ม แดด
บอกว่า
นี่ก็
ออก
ให้ไปนอนบ้านแม่ป่าแม่ป่าบอก
ค่ะก็ตา
บ่หานไปดอก
ถ้าผ่าแล้วใบสองใบลำกับผ้าแม่เขามาติดคนเขามานี่กับ
แม่น ซักผ้าแล้วก็มาอยู่นี่เลยแม่มันค่ำแล้วแม่
นอนเด็ก ต้องคำเนี่ยบนนอน
วันไหนที่
มื้อนี้หนูไปหอหนูตายขอรอเพราะว่าเมื่อวานหนูบ่ได้นอน
วันนี้ยังไม่ได้นอนเลยค่ะสามลายแม่ลูกบนได้นอน
มื้อใดที่แม่มื้อใดที่แม่ผมบ่ได้นอน ส่วนมากสิเป็นจำปาสี่ต้นไหมครับ
เนาะ
<laughs> แต่มื้อใดนอนอิ่มอิ่มนี่สิเป็นสังทอง
ไปหายายยายแล้วว่า
ไปซักเสื้อผ้าเมื่อวานมีบ่ยงสิ
เริ่มมางอได้ล่ะแม่อยากเบิ่งมางอนะ
อันนี้น้ำมันเงาะอะไร
พระเอกเลาก็กินบ่ปาก ฟ้าวติหรือจั่งใด
มีเพจผู้เดียวได้นอนเนาะหนูเข้าไปได้นอน
อีหยังกับบ่ปากมันอยู่เพราะว่าเขานอนบ่พอแปดชั่วโมง ถามโดดถามไปใต้
แบบยี่กุ้งเลยวะ
อื้อ
อยากนอนหลับผู้เดียว แม่
เป็นจั่งใดอาการตา
ดีแล้วหายแล้ว สวยแล้ ว
หมอลำกินตา
เป็นเดียว
ที่มาของคำว่าหมอลำกินตา
อืมนอนหลายโพด
<laughs> หมอลำกินตานะครับผม
สาธุเด้อคันผู้ใดนอนร้านก็ขอให้มันตาย
บ่มีดอกอีหลี ยามมื้อคืนนอนมาบักคักแล้วยามกลางเว็นก็ยังมานอนอีกได้เฉย
เอาเขาให้นอนได้ล่ะ
นอนได้จั่งใดก็ยังงึดอยู่
เขาให้นอนได้
เอา
บ่ปกติถ้าคนมันนอนมาหลายหลายแล้วมันสิแบบ
ล่ะ
อืม
อย่างน้อยมันก็ บ่ง่วงอันนี้มันหลับปั๊บเลยเดะ
อืม
เรื่องของรอน
คือจั่งแบบบ่ได้นอนมานี่ล่ะ
นี่เต้นนี่มาขึ้น
เธอเห็น เธอเห็นแค่ตอนนอน
บอกปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ
ฉันอยากให้เธอไปเห็นตอนปลุก
อ้าวมาสั่นโทรศัพท์ขึ้น
แม่ตอนปลุกแบบว่าผมจนแบบบ่อยากปลุกนะผมสงสารแฮง
อืม
เขย่าจั่งใดก็โอ้ยปลุกยากแฮงแม่ผมใดผมน่ะ
แม่เห็นแล้วอืม
เสียงใดใดแฮงส่ำใดน่ะ ไม่กระดิก
รับลึก
ผมปลุกน่ะแบมแบมแบมอยู่จั่งซี้
รับลึกมากอืม
ว่ามันคนจมน้ำหัวตะขึ้นมา
ไล่นี่กันเนี่ยนี่มันสิต่างกันเนี่ย บ้าไอ้บ้าบ้าไอ้บ้า มันก็รับได้ไหม บ่มาลื่นกัน
มื่นตาเด้แต่ว่าก็หลับลงคือเก่า
มันตาแต่ว่าหลับมันเก่า
มันนั่นไปนอนอยู่นะ
เพื่อนผู้ใดมาหาแม่ปะว่าว่าน้องเขาอยู่ หันไปเอ้ารับรู้แม่รับเลยเนี่ยก็เลยแบบนี่มารับไปเนี่ยเป็นจังสั้นเลยบางสิ
เมื่อคืนไปโต้งน้ำติพี่ย่างมาหาสะสองสามรอบบ่เห็น ยังบ่แล้วบ่ บอกพี่ว่าไปโต้งน้ำเออ
ตรงแล้ว ลงในถังใหญ่ไว้รอพระเอกลงสากสิไปหาม
อืม
พระเอกลงมายังไปผู้เดียว คิดว่าเจะของสิยกได้
อืม
ขนาดหนู
แม่นอยู่ขนาดล่ำซ้ำ
สรุปเดี๋ยวโทรกลับมา มายกซอยเนี่ย
อืม
เห็นรับว่าหารปลุกพะนะ
ไปหลากล่างแตกต้องกันต้องโทรมาหาหน่อย
ลงมาแหละเด้ เราลงมาเราถอดหัวหนูเห็นเด้ตอนเราถอดหัวออกวึบเห็น แต่ว่าภาพตัดไปอีกครั้งหนึ่งเสียงโทรศัพท์ติ๊งนิ่งติ๊งนิ่งติ๊งนิ่ง
พระเอกเลาถอดหัวเร็วคือหยังเนี่ยย่างบ่ทันได้ลงบันไดอยู่เลาดึงออกแล้ว
มันเป็นจั่งใดวะมันรู้สึกเคียงๆขัดๆหนักๆ
มองมากันเสือกูไปใจหมด กลัวถิ่มมันล่ะ
อืม
อืมเนอะนี่น่าดีที่โตแล้วมาสาวดีนึงอืม
เออ
มีดกูหอยเลย
อืม
ไปแค้นก็บ่เก็บ
ปาเจโต้กับโบเก็บ
แม่เอาสมมติเอิญแม่แม่หันไปจีจะไปตัวหอยอยู่ เรื่องไม่กันตีมันจะไปโต๊ะได้แม่แม่แค่น้ำเหรอลากลาก เออเก็บมันหลับแม่ว่า
คันกูลืมคันกูเอาใส่ลังมึงบ่ได้ใส่ประโยชน์ของกูนะมื้อนี้
นี่
แม่รถบัสอยู่คาคืบ
เออ
ใส่ไปเอาก็ได้ค่ะ
ขอบคุณเขาขอบคุณเขา
บ่แม่ไม่แค้นเป็นล้าน ขอบคุณหนูที่เก็บให้นี่ บ่เก็บทิ่มไว้หั่น
หันมันเหลือบ่พอล้านละมึงเขาล้างนี้มันละยังว่าพอแล้วแต่ว่าไม่เขียนเป็นล้าน
เอาหลักคุณ
ถ่ายเจ็บตัวอยู่ไสวันนี้
เอาทิมแล้ว
ถ่ายแบบยูทูบเบอร์
แม่อย่ามาจีหนาเฮ้า
เอาถ่ายแบบยูทูบเบอร์แหมเห็นบ่ ปลาหมดแหมถ่ายแบบปลาหมด
<laughs> เดี๋ยว
ถ่ายแบบปลาหมด
แม่แม่
อ้ายโยสันแม่มาให้
จนเขิน
ป้าถ่ายลงไหมเนี่ยถ่ายเฉยๆใช่ไหม รู้ดีเว้ยอย่าทำไมรู้อย่ามารู้ใจมันนะ
นี่แล้วเขาไป ใกล้ๆไปเรื่อยๆจนเขินจนบ่กล้าเว้า
แมน จี้เข้าไปจี้เข้าไป
เพิ่นคัดเพิ่นคัดกรองนะมันบ่ผ่านมันก็บ่ลง
เออบ่ได้ไปคัดกรองนั่นล่ะ
ถ่ายมือนี่อีกหามือกับบ่ลงจังลงน้ำกรดแต่เป็นแล้วลง
นี่แหละครับพี่น้องมื้อนี้กินข้าวแล้วครับผม
เลย
พบกับอ่า เอ ทู บี นะครับผมช่องแม่ปิยพรลำเพลิน Official นะครับแล้วก็ช่องพระเอกรัก
มีเปลี่ยนชื่อช่องอยู่
ช่องรักช่องรัก
มีเปลี่ยนชื่อช่องอยู่
สองทีสามบี
ห้องเขาเอกอยู่เสียงอ่อน
โอ้ย เสียงอ่อนน้ำเขาอยู่ติ
อ่อน เขาอ่อนมันเป็นร้อยคนเขาก็ต้องอ่อนสามต่อ
อ๋อเมื่อยดิอ่อนอีกแล้ว นะครับผม
เด็กลงคือสิมันหนาสิก็มาทำตัว
จะก็ฝากช่องแบงค์ร้อยลำเพลิน Official ด้วยนะครับผมครับ
แม่บ้านถ้ากินกันแดดย่ำอาบน้ำแล้ว
กินบ่ได้เนาะยางตากแดดมัน
ค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้นะคะ
เออ
เป็นกำลังใจพวกเรา
สองบ่ได้ท่าเนาะ
หนักเลยก่อน
ครอบครัวเฮฮาด้วยนะค
ว่าสิท่า
หมอลำ
ะ
ไปเก็บ
กินตา
สายหาสายหา
ของง่าย
หมอลำกินตาปู
หายแล้วมัน
หายแล้วครับผม